มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยัวร์บอย ทีเจ แจ้งข่าวด่วน รักษาป่วยซึมเศร้า หลังเมื่อคืนทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำค่ะ ก่อนหน้านี้ ยัวร์บอย ทีเจ นะคะ แรปเปอร์ชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตหลายสิบเพลง เคยออกมายอมรับว่าตัวเองนั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็พยายามรักษาตัวเองอยู่ และดูเหมือนว่าอาการของนักร้องหนุ่มจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะ ยัวร์บอย ทีเจ ได้แจ้งข่าวผ่านทาง อินสตาแกรม ถึงอาการป่วยของตนเองว่า ถึงขั้นวิกฤต จนได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำ แต่ว่าโชคดีที่ไม่สำเร็จ บอกว่าสวัสดีครับ ผมชื่อเต๋า ทีเจ จิรายุทธ พโลปการ ผมมีเรื่องจะมาบอกครับ เพราะผมคิดว่ามันถึงขั้นวิกฤตแล้ว ผมเป็นโรคซึมเศร้า ผมรู้สึกหมดไฟในการใช้ชีวิตมาหลายเดือนมาก แต่ไม่มีใครฟังผมเลยในสิ่งที่ผมพูดในสิ่งที่ผมแสดงออกไป เมื่อคืนผมตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำ แต่โชคดีที่ไม่สำเร็จ และผมคิดว่าผมคงไม่สามารถทำงาน entertain คนดูได้ ถ้าชีวิตผมยังมืดดำอยู่แบบนี้ ผมจึงขออนุญาตเข้ารับการรักษาตัว หนึ่ง โรงพยาบาลตรวจร่างกายทั้งหมด พบและทำการเปลี่ยนยาเคมีในสมอง และหาทางแก้ปัญหา ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน ผมอาจจะหายหรือไม่หายก็ได้ แต่ตอนนี้ผมขอหายไปก่อนเพื่อรักษาตัวครับ ขอโทษทุกคนครับ ถ้าผมยังรักตัวเองไม่ได้ ผมก็รักคนอื่นไม่ได้หรอกครับ ยัวร์บอย ทีเจ นะคะ แจ้งด่วนรักษาป่วยซึมเศร้าขั้นวิกฤต หลังเมื่อคืนทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ยัวร์บอย ทีเจ นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ